สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าพาเลาะพาเลาะตามถนนต่างจังหวัดของไทยอีกตามเช่นเคยนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะคะ ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดหนองบัวลำพูกำลังลงเขานะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน ใครเคยผ่านมาบ้างถนนเส้นนี้บอกเลยวิวสวยธรรมชาติดีนะคะ ถนนแบบโอ้ยถ้าบอกว่าขับรถนี่ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะเป็นถนนที่ค่อนข้างคดเลี้ยวแล้วก็บางครั้งก็ลงเขาขึ้นเขาลงเขานะคะ ถ้าพูดถึงว่ามาจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วธรรมชาติสวยไหมตีก็บอกว่าธรรมชาติสวยมาก ถนนวิ่งรถบนท้องถนนที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาซ้ายก็ภูเขาขวาก็ภูเขาแต่ทางขวาภูเขาภูเขาต้องมีอ่าข้างล่างจะเป็นแบบเรียกว่าเป็นเหวก็มีนะคะ ทุกคนเป็นค่อนข้างลึกนะคะนั่นแหละค่ะเนาะบางจุดนะคะ บางจุดก็เป็นเหวลึกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนสายธรรมชาติที่มีความงดงามนะคะ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกนะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวก็ขับอ่าขับผ่านมาบ้างแล้วก็มีเนาะพี่พีเอฟซีท่าน จุดท่องเที่ยวก็จะเป็นเขื่อนนะคะ มีเขื่อนอยู่นะคะ จุดนี้ล้อมรอบไปด้วยวิวทิวทัศน์ภูเขา แล้วก็มีเขื่อนอยู่จุดกลางเนาะพี่พีเอฟซีท่านจะมีทางแยกลงไปเขื่อนนะคะอ่าถ้าพูดว่าจุดธรรมชาติสวยไหมสวยมากเลยค่ะ ตีเคยเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่แบบภูเขาล้อมรอบเป็นอ่าอ่างเก็บน้ำก็ว่าได้ว่าพูดว่าอ่างเก็บน้ำก็ไม่ใช่นะคะ เป็นเขื่อนนะคะ ทุกคนเนาะเป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าอีกที่หนึ่งของจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ แล้วยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย ถ้ามาที่นี่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะอ่าต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็พืชธรรมชาติเรียกว่าอาหารทางป่าทางเขานี่ก็ยังค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะเห็ดป่านะคะ ทุกคนเห็ดไม่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกเห็ดหน้าขาวเห็ดอ่าเพาะเนาะซึ่งตีเองก็ขับผ่านมาจากตลาดเพื่อนว่าตลาดห้อยเดือนะคะ จุดนั้นก็จะมีเป็นพื้นที่ขายของป่าไม่ว่าจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าผักกูดนะ ผักกูดผักบอนน้ำในผักนอกอย่างเงี้ยค่ะ พอมาถึงจุดนี้เนาะก็จะมีเขาเรียกว่าจุดพักรถนะ ถนนเมืองไทยนะคะ เป็นถนนที่บริการดีมากนะ ทั้งเขาเรียกว่าเส้นทางอะขับรถสะดวกสบายเนาะแถมริมถนนยังมีห้องน้ำสาธารณะ ถ้าห้องน้ำสาธารณะนี่จะเป็นห้องน้ำประเภทที่เรียกว่าเข้าฟรี แต่ส่วนใหญ่ที่มาจอดเนาะอ่าส่วนใหญ่ที่มาจอดนี่จะเป็นรถพ่วงมากกว่านะ เป็นรถพ่วงมากกว่าค่ะว่ารถเล็กจอดได้ไหมมอเตอร์ไซค์จอดได้ไหมรถปิกอัพจอดได้จอดได้ค่ะ เอ้าทำไมถึงเดินเนาะเนี่ยมีคนเดินนะคะ โอ้สงสัย รถเพิ่นยางรั่วนะคะเนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนาะนั่นแหละค่ะทุกคนเนี่ยแหละค่ะการเดินทางเนาะการเดินทางของเราก็บางครั้งก็อาจจะเจออุปสรรคบ้างถามว่าตีเจอไหมเจอบ่อยค่ะ ยางรถนี่รั่วบ่อยอ่ะบางครั้งก็ลูกปืนแตกก็มีนะคะรถตีเพราะว่ารถเก่าแก่แล้วนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะรถเก่าแก่แล้วก็ตีก็กลับนะคะกลับรถไปดูเพื่อนนะคะเพื่อนว่ายางรถรั่วเพื่อนก็บอกญาติพี่น้องเพื่อนมารับเอาแล้วใส่เอารถปิกอัพมาใส่เอาก็พวกตีเองก็เดินทางต่อนะคะอันนี้จะเป็นจุดพักรถนะคะ จุดพักรถนี่ก็จะมาเรียกว่าอ่าพักได้ทุกรถทุกยี่ห้อนะคะทุกคนใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถพักได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ที่พักก็จะเป็นรถสิบล้อมากกว่ารถสิบล้อรถพ่วงรถบรรทุกสินค้าอะไรอย่างนี้เพราะว่าจะจอดแบบเรียกว่าสะดวกสบายมากกว่าเนาะนั่นแหละค่ะ อ่าและถนนนี้ก็จะเป็นถนนเพื่อเรียกเรียกว่าลาดยางใหม่ปรับปรุงใหม่อีกแล้วนะคะถนนหนองบัวลำพูปรับปรุงใหม่อีกแล้วเส้นทางนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางดำเงาวับเลยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะถนนเมืองไทยบอกแล้วว่ามาทีไรก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกทีนะคะเดือนนี้เป็นแบบนี้เดือนหน้าเป็นแบบหน้าเดือนหน้าก็เป็นอีกอันใหม่อีกนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างปรุงมาใหม่เรื่อยๆนะคะยิ่งช่วงนี้เนาะคะพูดถึงเรื่องวิวทิวทัศน์ธรรมชาติภูเขาอาหารการอยู่การกินอ่าช่วงนี้เห็ดก็ระบาดเยอะนะคะทุกคนโดยเฉพาะเห็ดอ่าเพาะนะคะถ้าพูดถึงว่าเห็ดเพาะต่อมาก็จะเป็นเห็ดอะไรเห็ดอ่า เห็ดเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ เห็ดยุคานะคะเห็ดผึ้งขมอะค่ะทุกคนเนาะก็เป็นเห็ดละโงกเห็ดขาวเห็ดต่อมาก็จะเป็นเห็ดปวกเลยเนาะช่วงนี้ก็ใครที่ขยันเข้าป่าเข้าดงนะคะรู้พื้นที่ก็จะ ไม่อึดอยู่อึดกินแถมสร้างรายได้ได้ด้วยนะดูค่ะดูทิวทัศน์ธรรมชาตินะคะเราขับรถไปเรื่อยๆชมวิวไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะความอุดมสมบูรณ์ป่าไม้ภูเขาของเมืองไทย เห็นความเขียวขจีและก็การเดินทางที่สะดวกสบายก็เป็นตาสะออนเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละจะขึ้นเหนือล่องใต้จะไปทางไหนทางไปไร่ไปนาทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดโอ้ยเป็นตาสะออนหลายลาดยางลาดคอนกรีต ไปตลอดสายทางถามว่าถนนลูกรังมีไหมมีอยู่ค่ะทุกคนถ้าจะปฏิเสธว่าไม่มีเลยก็เป็นไปไม่ได้ก็มีนะคะแต่มีก็มีเหลือน้อยมากเหลือน้อยมากนะคะถ้าเราเห็นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆนะเพราะอะไรเพราะถนนเมืองไทยส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ถนนลาดยางและคอนกรีตนะคะทางขึ้นป่าทางขึ้นเขาทางขึ้นไปอ่าบอกขึ้นเขาแบบทางขึ้นไปเก็บเห็ดเดี๋ยวนี้ก็แทบจะเป็นถนนลาดยางไปหมดแล้วนะคะถ้าพูดถึงเนี่ยค่ะมาจุดนี้นะคะใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องบีบแตรนะคะบีบแตร ยกมือไหว้นะคะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ นี่เราก็บังคับใครไม่ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ใครที่ผ่านไปผ่านมาส่วนใหญ่เพิ่นก็จะบีบแตรไหว้ปู่ท่านนะคะ เอาให้ท่านรับส่งรักษาในการเดินทางของเรานะคะ เพิ่นจะมีป้ายบอกเห็นไหมโค้งอันตรายนะคะ ระยะการขับรถก็ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะมีป้ายบอกแบบนี้ละค่ะ ถนนเมืองไทยนะคะ เพิ่นจะมีป้ายสัญญาณบอกแต่ละจุดแต่ละจุดทางลงเขาลาซันเพิ่นก็จะมีป้ายบอกนะคะ ทางโคดทางเลี้ยวเพิ่นก็จะมีป้ายบอกแบบนี้สัญญาณเตือนตลอดสายทางนะคะ ดูค่ะถนนนะคะ อันนี้คือทางลงเขาใกล้จะถึงตัวเมืองหนองบัวลำพูแล้วนะคะ เชื่อไหมคะพี่ๆทุกท่านขับรถผ่านมาเมื่อตะกี้เนาะ อ่าขับผ่านผ่านมาเมื่อตะกี้ ทางขึ้นเขาแท้ๆนะ ทางขึ้นเขาแท้ๆไม่มีบ้านคนนะ แต่มีก็เรียกว่าอะไรสะพาน สะพานนี้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้นะคะ สะพานนี้เป็นสะพานที่มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ นี่คือถนนต่างจังหวัดทางอยู่บนภูเขานะคะ ทางอยู่บนภูเขาแต่ก็ยังสร้างสะพานลอยที่แบบอลังการมากๆขึ้นไปแล้วบอกได้เลยวิวสวยมากค่ะพี่ๆทุกท่าน เป็นวิวที่เราสามารถถ่ายภาพรวมๆนะคะ ทางขึ้นเขาลงเขารถผ่านไปผ่านมาบรรยากาศดีมากนะคะ แต่ว่าถ้าแดดร้อนก็ขึ้นไปก็ร้อนนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเป็นบรรยากาศตอนเช้านะ ตอนเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นแบบเนี้ย ถ้าเราไปถ่ายภาพข้างบนแบบรวมๆสวยงามมากๆเลยนะคะ ยิ่งทำถนนใหม่แบบนี้ ถ้าพูดถึงว่าสะพานลอยอยู่ที่เมืองไทยตีซอบขึ้นไปถ่ายภาพบนสะพานลอย เพราะอะไร หนึ่งได้บรรยากาศ สองได้เห็นภาพรวมๆของถนนเมืองไทยนะคะ ถนนเมืองไทยถ้าเราได้ภาพ เออ ขับรถไปแบบนี้ก็จะได้ภาพอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราขึ้นไปถ่ายบนสะพานลอยเนี่ยภาพรวมๆแบบเนี้ย อ่า ทั้งถนนสองฟากทางรถวิ่งขาขึ้นขาลงแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ มันจะสวยอีกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ บรรยากาศก็จะไปอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย เอาละค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้เราก็มุ่งหน้าสู่อำเภอโนนโนนสังเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านละค่ะ เห็นป้ายทางเข้ามานะคะ เพิ่นเขียนว่ามีบุญบั้งไฟนะ บุญบั้งไฟบ้านอะไร บ้านอ่ากุด กุดอะไรเนี่ย ตีอ่านไม่ออกนะคะ ทุกคน กุดโดหรือเปล่า น่าจะเป็นกุดโดนี่แหละ ถ้าตีอ่านไม่ผิดนะ ตำบลกุดโด อำเภอ อำเภอโนนสังนะคะ เดี๋ยวเราหาบุญบั้งไฟกันค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน เห็นเพิ่นเขียนว่าบ้านกุดโดนะ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆเนาะ เห็นป้ายบอกนะคะ น่าจะเป็นบุญบั้งไฟ จะคล้ายๆเหมือนบุญ บุญบั้งไฟตรงนี้ น่าจะเป็นบุญบั้งไฟคล้ายๆที่เรียกว่าเอาท่อ ยู บี ซี หรือเปล่า หรือจะคล้ายๆเหมือนบ้านกุดว่าค่ะทุกคน กุดว่านะมันจะเขียนว่าตะไลยักษ์นะ อ่ะ ถ้าพูดถึงว่าบุญบั้งไฟเนาะ อ่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเคยไปบุญบั้งไฟบ้านกุดว่าไหมคะ อันนี้กุดโดนี่ กุดโด บ้านกุดโดนี้น่าจะเป็นบั้งไฟเหมือน อ่า ที่เพิ่นเอาท่อ ยู บี ซี ทำหรือเปล่า มีถึง อ่า เห็นเป็นเพิ่นเขียนว่าบ้านไฟแสนด้วยนะ แต่ว่าบ้านกุดว่าเนาะ กับกุดว่านี่จะอยู่กาฬสินธุ์นะคะ ส่วนกุดโดจะอยู่อำเภอโนนสังเนาะอันนี้คนละ อ่าจังหวัดอำเภอโนนสังนี่ก็น่าจะอยู่ขึ้นกับอ่าจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เดี๋ยวเราหาขับรถไปเราก็คุยเรื่องนี้กันต่อนะคะชมบรรยากาศนะคะ ถนนเมืองไทยมีการปรับปรุงอีกแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงบุญบั้งไฟนะคะอ่าส่วนกุดว่านะคะ กุดว่าน่าจะเป็นบั้งไฟตะไลยักษ์อะตะไลนะคะบั้งไฟตะไลที่เป็นลูกมนๆนะคะ ทุกคนเนาะคล้ายๆเหมือนจานดาวเทียมอะเป็นรูปวงมนนะคะ จะอ่าส่วนบั้งไฟนี้น่าจะเป็นบั้งอ่า บั้งไฟน่าจะเป็นแบบท่อดูบีซีคล้ายๆกัน จะเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูไปชมกันก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวตีจะพาแวะนะคะ เดี๋ยวถามถามทางเพื่อนก่อนว่าอ่าอีกไกลไหมนะคะขับรถไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะพาแวะเล่นบุญบั้งไฟที่บ้านกุดโดนะคะอ่ากุดโดเพราะว่าเพื่อนน่าจะเป็นงานบุญประจำปีเลยนะคะ ทุกคนมีทุกปีหรือเปล่า เพราะว่าตีเองก็เพิ่งจะเห็นนะคะ ว่ามาอยู่เมืองไทยได้ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟไหมเคยได้ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟอยู่บ้านซัมพูนาคนะคะ อันนั้นคล้ายๆเหมือนบุญบั้งไฟอยู่ลาวเลยนะคะ เพิ่นจะใช้ท่อ ยู บี ซี นะคะนั่นแหละค่ะใช้ท่อ ยู บี ซี ในการทำบั้งไฟเนาะจะมีบั้งไฟอยู่ที่อ่า บ้านซัมพูนาคนั้นจะมีบุญบั้งไฟจะมีบั้งไฟแสนอยู่สองบั้งนะปีนั้นที่ตีไป นั่นแหละค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบั้งไฟเล็กนะคะ ทุกคนบั้งไฟหมื่นบั้งไฟ อ่าเล็กนะคะเป็นจูดกันนะคะ แต่บั้งไฟแสนมีสองบั้งแต่ว่าอ่าเห็นเขียนว่าบ้านกูดูนี่มีบั้งไฟแสนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนว่าไปอีกไกลอยู่นะคะนั่นแหละค่ะ เราค่อยแวะชมบรรยากาศงานบุญบั้งไฟที่บ้านกุดดูกันเนาะใครจะไปนะคะ ทุกคนอาจจะแตกต่างกันกับอยู่เหมือนอยู่ลาวหรือเปล่า หรือจะเหมือนกับอยู่บ้านกุดว่า เดี๋ยวเราไปรอสู่รอชมกัน โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตีด้วยนะคะ มาถึงจุดนี้ ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้พาไซทางลัดมุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยภูมิ โดยผ่านอำเภอโนนสัง บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า